titaree xiaowang เจ็ดแปดเก้า สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เซียวจ้านได้กลายเป็นโฆษกของแบรนด์เหมิงเจียอย่างเป็นทางการ และแฟนๆนับไม่ถ้วนก็ได้ใช้การกระทำของตนเอง เพื่อแสดงการสนับสนุนแบรนด์ ในวันที่ประกาศอย่างเป็นทางการ ยอดขายของเหมิงเจียทะลุ หกสิบ ล้านหยวน หรือ สามร้อยหนึ่งจุดสองศูนย์ ล้านบาท นี่คือพลังอันยิ่งใหญ่ของการสนับสนุนจากแฟนๆ แน่นอนว่ายังมีเรื่องราวอันอบอุ่นหัวใจ ในกระบวนการสนับสนุนของแฟนๆ นั่นก็คือเซียวจ้านได้แสดงความรักต่อแฟนๆ อย่างเงียบๆอีกครั้ง ก่อนที่เซียวจ้านจะกลายเป็นโฆษกของแบรนด์เหมิงเจีย การส่งมอบสินค้าของเหมิงเจียบ่อยครั้ง ที่เป็นการเดินทางเพื่อส่งสินค้าที่ค่อนข้างยาวไกลเสมอ แต่ไม่มีระบบการจัดส่งฟรีในพื้นที่ห่างไกล และทุรกันดาร แต่หลังจากที่เซียวจ้านกลายเป็นโฆษกของแบรนด์ เขายังได้เสนอเงื่อนไขพิเศษกับแบรนด์ เพื่อให้บริการจัดส่งฟรีแก่แฟนๆที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล และทุรกันดาร จากเหตุการณ์นี้ทำให้หลายๆคนรู้สึกได้จริงๆว่าเซียวจ้านมีความละเอียดอ่อน และระมัดระวังแค่ไหน ถ้าไม่ใช่เขาได้ทำร่วมกับแบรนด์ แฟนๆอาจไม่รู้ว่าเซียวจ้านทำอะไรเพื่อทุกคนอย่างเงียบๆ แม้ว่านี่จะไม่ใช่ครั้งแรกที่เซียวจ้านเอาใจใส่แฟนๆของเขาอย่างเงียบๆ นอกจากนี้แล้วลูกค้าเก่ายังค้นพบอีกว่า หลังจากที่เซียวจ้านกลายเป็นโฆษกของแบรนด์เหมิงเจีย ผลิตภัณฑ์ของเหมิงเจียจำนวนมาก ก็มีราคาถูกลงกว่าเดิมมากเช่นเดียวกัน และนี่ก็แสดงให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เซียวจ้านพิจารณาอย่างเงียบๆสำหรับทุกคนที่อยู่เบื้องหลังและสนับสนุนเขา และหลังจากที่ได้รู้ถึงสิ่งนี้ที่ทำให้อบอุ่นหัวใจ แฟนๆนับไม่ถ้วนต่างประทับใจจนรู้สึกน้ำตาไหล นอกจากนี้แล้วยังสามารถเห็นได้จากความคิดเห็นของแฟนๆว่า ความดีของเซียวจ้านอยู่ในใจของพวกเขาทุกคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ จากการบริจาคอย่างเงียบๆนับครั้งไม่ถ้วนที่ผ่านมา พูดได้เลยว่าเซียวจ้านพยายามทำอย่างเต็มที่ เพื่อพิจารณาให้แฟนๆได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นการหยิบโปสการ์ดไปแบ่งปันกับทุกคนทุกครั้งที่ไป หรือบริจาคจากกองทุนสวัสดิการสาธารณะในนามของแฟนๆ แน่นอนว่าความสำคัญของแฟนๆ ในใจของเซียวจ้านนั้นชัดเจนสำหรับทุกคน รายละเอียดอันอบอุ่น ได้สะท้อนถึงคุณภาพชั้นยอดของไอดอลคุณภาพสูง และนี่ก็แสดงให้เห็นถึงความจริงใจที่สุดที่เขามีต่อแฟนๆ ความประทับใจเหล่านี้ที่เซียวจ้านปฏิบัติต่อแฟนๆเสมอมา ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงคุณภาพที่สูงล้ำของเขาครั้งแล้วครั้งเล่าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงการสะท้อนถึงความจริงใจที่ไม่เคยลืมแก่นแท้ของความตั้งใจเดิมของเขา เซียวจ้านเป็นคนที่คิดถึงคนอื่นก่อนในทุกสิ่งจริงๆ เรารู้สึกได้ชัดเจนว่าเขาเป็นไอดอลที่ควรค่าแก่การรักไปตลอดชีวิต ผ่านไปแล้วกว่าครึ่งปีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่แฟนๆหลายๆคนก็ยังมีความคาดหวังที่จะได้พบกับเซียวจ้านมากขึ้นในทุกๆทาง ไม่ว่าจะเป็นการปรากฏตัวบนเวที หรือการออกรายการวาไรตี้ต่างๆ ก็ตาม อย่างที่เราทราบกันดีว่าการถ่ายทำเกี่ยวกับการแสดงภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ เป็นความตั้งใจเดิมและสิ่งที่เซียวจ้านปรารถนาจะทำและทำให้ดีที่สุด ดังนั้นเพื่อเป็นการปลอบใจแฟนๆ เซียวจ้านมักจะมีวล็อกส่วนตัวออกมาให้แฟนๆได้เห็นบ่อยครั้ง ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม เซียวจ้านได้เปิดวล็อกวิดีโอสั้นๆ และก็ได้ทำให้แฟนๆรู้สึกประหลาดใจอีกครั้ง ในวิดีโอใหม่นี้ เซียวจ้านได้ปรากฏตัวในเสื้อยืดสีขาว ที่มีเสน่ห์ มีความสดใส มีชีวิตชีวา และเขายังเล่นสุ่มท้าทายในวิดีโอตามจุดปรับแต่งบนหน้าจอ เพื่อขยับร่างกายของเขาไปตามจุดต่างๆ เมื่อพิจารณาจากกระบวนการท้าทายของเซียวจ้านแล้ว แสดงให้เห็นว่าเขาชอบโหมดของการท้าทายต่างๆมาก แน่นอนว่าในฐานะผู้ชายที่หล่อและมีเสน่ห์ที่สุดในโลก ทุกช็อตได้สะท้อนให้เห็นถึงรูปลักษณ์ที่หล่อระดับโลกของเขาอย่างไม่มีที่ติ อวยเยอะไปอย่าว่ากันนะคะ นอกจากนี้แล้ววิดีโอนี้ยังได้แสดงให้เห็นถึงความร้อนแรงอย่างมาก เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากปล่อยวิดีโอ ก็ได้ปรากฏรายการค้นหายอดนิยมบนแพลตฟอร์มทันที ไม่เพียงแต่มียอดไลค์เกือบ สอง ล้านไลค์ แต่จำนวนผู้ชมยังเกิน สิบ ล้านครั้งอีกด้วย ในจำนวนผู้ชมหลายสิบล้านคน ไม่ต้องสงสัยเลยว่า นี่เป็นการรับรองความนิยมสูงสุดของเซียวจ้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อรอยยิ้มของเซียวจ้าน บานสะพรั่งในวิดีโอก็หวานมากจริงๆ แม้ว่าวิดีโอนี้จะเป็นเพียงวิดีโอสั้นๆ เพียง สิบ วินาที แต่ก็ใช่สำหรับทุกคนที่รักเขา เมื่อเห็นเซียวจ้านทั้งหล่อ น่ารักสดใส และเต็มไปด้วยความตลกเล็กๆน้อยๆของเขา แฟนๆก็รู้สึกมีความสุข จากการปรากฏตัวของเขาในวิดีโอ จะเห็นได้ว่าเขาดูดีมากๆ ไม่เพียงแต่เน้นถึงจิตวิญญาณที่น่าสนใจของเขาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นความน่ารักน่าเอ็นดูของเขา ให้แฟนๆได้เห็นอีกด้วย ต้องบอกเลยว่านี่คือเซียวจ้าน เด็กชายที่มีหัวใจเดิม ไม่ว่าความสำเร็จของเขาจะสูงมากแค่ไหน หัวใจของเขาก็ยังบริสุทธิ์อยู่เสมอ นอกจากเรื่องเซอร์ไพรส์ของชาวเน็ตแล้ว ทางแบรนด์ยังได้ติดตามโฆษกของเขาอย่างใกล้ชิด ไม่นานหลังจากที่เซียวจ้านได้ปล่อยวิดีโอสั้นๆของเขา แบรนด์กาแฟสุมิดะกาวะ หรือกาแฟทาโซกาเระก็ได้อัปเดตวิดีโอในย่อหน้าเดียวกันกับบทความเอเชียนเกม Trendy Coffee และเล่นวิดีโอในแบบเดียวกันกับโฆษกแบรนด์ของเขาอีกด้วย การมีปฏิสัมพันธ์กับโฆษก และความรักที่มีต่อโฆษกของพวกเขา ก็สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพที่ดีต่อกันอีกครั้ง จากความนิยมอย่างล้นหลามไปจนถึงการติดตามอย่างใกล้ชิดของแบรนด์ พูดได้เลยว่าเสน่ห์สุดยอดของเซียวจ้าน ได้รับการรับรองอีกครั้ง ในฐานะไอดอลคุณภาพสูง เซียวจ้านได้รับรางวัลความรักจากผู้คนนับไม่ถ้วน ด้วยความเป็นเลิศของเขาเอง ในฐานะโฆษก เซียวจ้านได้สร้างความก้าวหน้าครั้งแล้วครั้งเล่า ให้กับแบรนด์ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในฐานะไอดอล หรือในฐานะโฆษก ย่อมเป็นผลที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่เซียวจ้านจะสามารถมีความสำเร็จในวันนี้ได้ เมื่อเร็วๆนี้ได้มีคนระบุรายละเอียดของละครที่จะออกอากาศทางสามแพลตฟอร์มหลัก โดยหวังว่าจะได้พบกับผลงานที่มีแนวโน้มที่ดีที่สุดของพวกเขา เมื่อพูดถึงละครที่ได้รับความนิยมมากที่สุดที่จะออกอากาศในขณะนี้ ซีรีส์เรื่อง The Oath of Love ได้ขึ้นสู่ความนิยมระดับบนสุด แม้ว่าซีรีส์เรื่องนี้จะถ่ายทำมาสองปีแล้ว แต่ความคาดหวังจากภายนอกสำหรับรายการนี้ ก็ยังไม่ลดลงเลยแม้แต่น้อย และความนิยมของพวกเขาทั้งสองคนยังคงอยู่ในระดับต้นๆเสมอ ในช่วงสองปีที่ผ่านมา ซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์แนวรักหวานโรแมนติก ที่ค่อนข้างหายาก และเป็นการเข้าร่วมที่ทันสมัยและหรูหราในตลาดปัจจุบัน และตอนนี้ต้องบอกเลยว่าพี่ปานนับถอยหลังรอการออกอากาศของซีรีส์เรื่องนี้ อย่างใจจดใจจ่อ สุดท้ายนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ